าพสุดท้าย คือภาพใด ทุกคนอันนี้เป็นเรื่องมิติสัมพันธ์นะฮะ มิติสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการหาหรือการพยากรณ์ว่าภาพที่โจทย์ถามคืออะไร โดยใช้ข้อมูลจากตัวก่อนหน้า พวกเราเห็นก่อนหน้าไหม เราต้องใช้ข้อมูลตรงนี้พยากรณ์นะครับว่าตรงนี้เป็นอะไร นะโดยพยากรณ์จากรูปลักษณ์ของมันการหมุนนะการย่อการขยายอะไรเงี้ยนะครับว่ามันควรเป็นยังไง ข้อนี้พอข้อสอบออกมาเนี่ยหลายคนไปดูที่ภาพตรงนี้ครับ แล้วก็ดูไม่ออกนะเอ๊ะภาพอะไรมันคือมันไม่มีแนวโน้มอะฮะเออมันไม่มีสามารถมองได้ว่า อันนี้มันไปทางขวามันไปทางซ้ายเงี้ยมันมองได้นะแต่อันนี้มองไม่ได้นะครับ แต่เราอาจจะลืมดูไอ้เส้นตรงนี้ไป ทุกคนดู การเคลื่อนที่ของเส้นตรงนี้นะครับมันหมุนตามเข็มนาฬิกาลงมาเห็นไหม หมุนลงมาเป็นรูปนี้เห็นไหมหมุนลงมานะครับ เออจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้หมุนขวาภาษาชาวบ้านเรียกหมุนขวา แสดงว่ารูปต่อไปเนี่ยนะครับมันต้องมาเป็นอย่างนี้แนวตั้งอย่างนี้ นี่อย่างนี้ นะครับเท่านั้นนะครับเพราะมันเคลื่อนที่มาอย่างนี้ขวามือขวามือมันก็ต้องลงมาตรงนี้ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นรูปนี้เท่านั้นซึ่งพอมันตั้งอย่างนี้แล้วเนี่ยช้อยเผอิญเนี่ยเขาตั้งใจแบบนั้นช้อยเผอิญมันเป็นตัวตั้งแค่ตัวเดียวนะตัวตั้งมีตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบข้อสองเลยไม่ต้องคิดเลยครับฝนฟับเลยจบครับ ดูตรงนี้แค่พอแล้วนะครับตรงอื่นดูไม่ออกนะเขาตั้งใจมั่วๆมาให้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือช้อยข้อสองครับผมฝนฟับเลยถ้าใครอยากให้มีข้อสอบแบบนี้อีกนะครับฝากกดหัวใจกันด้วยนะครับนะและพูดคุยกันในช่องแชทครับสวัสดีครับ